จะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์นั้นตาย กลายเป็นดวงวิญญาณจะต้องฝ่าขุมนรกทั้ง 7 ภายใน 49 วัน เพื่อที่จะได้ไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนายสิขรินทร์ คอนหาญนักศึกษาจากสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงเนื้อหาสาระที่มีความสัมพันธ์หรือมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อ จริยธรรมรวมไปถึงศาสนาไปกับภาพยนตร์เรื่อง Along with the Gods ฝ่า 7 นรกไปกับพระเจ้า ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ฝ่า 7 นรกไปกับพระเจ้า เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากประเทศเกาหลีใต้ดำเนินเรื่องราวของคิมจาฮอง นักดับเพลิงเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด เขาถูกนำตัวไปยังปรโลกเคียงคู่กับเหล่าเทพพิทักษ์ทั้ง 3 ได้แก่ผู้นำทีมเทพพิทักษ์คังลิม เทพนักต่อสู้ฝีมือกล้าแกร่งเฮวอนมัก และเทพแห่งมันสมองดังชุนนำไปสู่การผจญภัยฝ่าขุมนรกแห่งบาปทั้ง 7 ที่ทั้งมนุษย์และทวยเทพต้องยำเกรง ซ่อนเร้นภยันตรายที่น่าสะพรึงกลัว ได้แก่นรกแห่งบาปฆาตกรรม นรกแห่งบาปเกียจคร้าน นรกแห่งบาปหลอกลวง นรกแห่งบาปอยุติธรรม นรกแห่งบาปทรยศ นรกแห่งบาปความรุนแรง และนรกแห่งบาปอกตัญญู โดยผ่านด่านพิพากษาจากราชันยอมรา เทพแห่งนรก เพื่อพิสูจน์ตัวตนให้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ภายในกำหนดเวลา 49 วัน และในขณะเดียวกันเพื่อตามล่าสืบค้นเบื้องหลังปริศนาในตัวเอง คิมจาฮง เหล่าเทพพิทักษ์จึงต้องดำเนินเดินทางมายังโลกมนุษย์เพื่อพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของชีวิตที่พวกเขากำลังปกป้อง มาเอาใจช่วยคิมจาฮงกันนะครับว่าจะสามารถไปเกิดใหม่ได้อีกครั้งหรือไม่ รวมทั้งเอาใจช่วยเหล่าเทพพิทักษ์กันนะครับว่าจะสามารถช่วยคิมจาฮงนั้นไปเกิดได้สำเร็จหรือไม่ สามารถรับชมผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Netflix รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆได้ เราไปดูตัวอย่าง Official Trailer กันเลยครับ
คิมจาฮง คิมจาฮง
เอาหัวใจเขาเร็ว
มาช่วยเขาหน่อยแล้วช่วยเขาแล้ว
เร็ว
วิญญาณคนดี ขอทางวิญญาณคนดีหน่อย
ยินดีที่ได้พบ
ผมไม่ใช่คนดีสักหน่อยอะ
โอ้โห คุณทำกรรมดีไว้มากมายตอนมีชีวิต
เฮ้ยจริงเหรอ
มาเป็นวิญญาณที่ได้ไปเกิดใหม่ดวงที่ 48 ของฉันเถอะนะ
ผมทำทุกอย่างไปเพราะเงินเลย
เจ้ารับใช้เทพเจ้าผิดองค์แล้ว
ไหนเธอบอกว่าเขาเป็นวิญญาณคนดีไง เทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านโปรดดูที่กระจกแห่งกรรมก่อน พวกผีนรกมาได้ยังไงเนี่ย
เวลากำลังเร่งเร็วขึ้น
ขอโทษด้วยครับ ระวังนะการต่อสู้คดีของคุณคิมจะแย่แน่ ถ้าวิญญาณอาฆาตยังคงอยู่ ท่านจะฝ่าฝืนกฎเหรอนายก็กำลังฝ่าฝืนฉันอยู่เหมือนกัน
ค้นหาลูกชายฉันด้วย
ผู้พิทักษ์ยุ่งเรื่องราวโลกมนุษย์ไม่ได้ ว่าดียังไง
ช่วยน้องผมด้วยเถอะมีแต่คุณเท่านั้นที่ช่วยได้ได้โปรดเถอะ
เอวันแม็ก
ไม่นะไม่
สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้
ข้ามาเข้าเฝ้าท่านยมราช ฝ่า 7 นรกไปกับพระเจ้า
เชิดหน้าหน่อยคุณคิม คุณยังไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิด
จากการวิเคราะห์ภาพยนตร์ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย หลักจริยธรรมคือธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ซึ่งแฝงอยู่ในชื่อของขุมนรกทั้ง 7 ขุมที่เป็นข้อห้ามให้เราปฏิบัติตาม มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด การไปเกิดใหม่นั่นเอง ในส่วนของศาสนาคริสต์การได้ไปอยู่กับพระเจ้า และในส่วนของศาสนาอิสลามคือการมอบตนแก่พระเจ้าหรือต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อสันติ การพิจารณาบาปบุญด้วยการพิพากษาตามคติของศาสนาอิสลาม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ